สวัสดีนะครับ สวัสดีศิษยานุศิษย์นะครับของหลวงพ่อรวย ช่วงนี้ก็กระแสหลวงพ่อรวยก็ กำลังมาแรงมากนะครับกำลังมาแรงมาก ต่อให้ โดน report นะครับ ใครๆก็รู้นะครับว่าช่วงนี้ก็คือกลุ่มหลวงพ่อรวยเนี่ยครับก็คือจะโดน report กันเยอะมาก ก็ตามๆกันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ก็คือผมหยิบยกนะครับ เอาเลสของหลวงพ่อรวยนะครับ ก็คือจะเป็นเลสปี 59 นะครับ ไตรมาส จะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับ เป็นลงยาน้ำเงินขนาด 2 บาทนะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับ ขนาด 2 บาทจะจัดสร้างน้อยกว่าขนาด 4 บาทนะครับ ขนาด 2 บาทเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณราวๆ 9,000 กว่าเส้น แต่ถ้าเกิดเป็น 4 บาท ขนาด 4 บาทเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 10,000 กว่าเส้นนะครับ แล้วการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีสายเลสเนี่ยเหมือนของผมอย่างเงี้ย เราจะพิจารณากันยังไงนะครับ เพราะว่าปกติเลยหลักๆเนี่ยเกือบ 50% นะครับ พิจารณากันที่สายเลสเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ ก็คือหยิบขึ้นมาเนี่ย คือหน้าใช่หลังใช่ดูสายดูโค้ดก็คือโอเคเลยจบใช่จ่ายตังค์นะครับ แล้วถ้าไม่มีสายล่ะ ไม่มีสายเนี่ยเราจะดูยังไง อย่างของผมนะครับ ก็คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาตัดออกนะครับ เพราะว่าเขาเอาไปเลี่ยมทองมานะครับ คือเลี่ยมทองมาก็ปล่อยเฉพาะแค่ หัวเลสให้ผมอย่างเดียว เบื้องต้นที่ผมพิจารณานะครับ ก็คือจะเป็นสี การลงยานะครับ ก็คือจะเป็นสีของการลงยา สีลงยานะครับของแท้เนี่ย คือจะออกแบบทึบๆนะครับ จะออกแบบทึบๆ จะไม่ใสกิ๊กเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นของเก๊เนี่ย ของเก๊จะใสไปเลยนะครับ ของเก๊จะใสแล้วก็สียาเนี่ยจะออกสว่างมากเลยครับ แล้วส่วนตรงยานะครับ ยาของเก๊เนี่ย จะถมนะครับ จะถมตัวอักษรไปหมดเลยนะครับ ถมตัวอักษรไปหมดเลย ถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ย ตัวอักษรเนี่ยก็คือจะยังลอยอยู่นะครับ ลอยอยู่ชัดสวยงาม งานละเอียดมากครับ ถ้าเกิดเป็นของเก๊เนี่ย ตรงเนี้ยจะโดนถมหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาลงยามาไม่ดีใช่ไหมครับ ลงยามาไม่ดี แล้วก็ ปี 59 ส่วนใหญ่ลงยาเนี่ย ของเก๊เนี่ย กับของแท้เนี่ยดูต่างกันมากนะครับ เพราะว่าของเก๊เนี่ยงานลงยานะครับ ปี 59 ไตรมาสเนี่ย คือมันจะมีฟอนต์ที่ตัวเล็กมากเลยครับเนี่ยครับ ก็คือจะเป็นอักขระที่ตัวเล็กมากเลยเนี่ยครับ ตัวหนังสือจะเป็นตัวหนังสือปี 59 เงี้ยครับ ของเก๊เนี่ยคือเขาจะ ทำได้ลำบากครับทำได้ลำบากมากแล้ว การลงยาเนี่ยคือลงยายากมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ยคือจะสวยงามเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แล้ว ช่วงไก่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขนไก่นะครับขนไก่ตัวหนังสือเห็นไหมครับ ยาเนี่ยจะไม่มีเข้าไปถมกบเลยนะครับเนี่ยครับยาจะไม่มีเข้าไปถมกบเลยนะครับ เห็นไหมครับ งานจะดีมากครับผมถ้าเกิดเป็นของเก๊เนี่ยครับ ลงยาเนี่ย งานยาเขาจะไม่ดีเลย เขาจะถมตัวอักษรไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับผมสียานะครับสียาจะไม่ใสนะครับจะไม่ใสกิ๊กไปเลยนะครับ เนี่ยจะออกทึบๆถ้าของเก๊มานี่ก็คือจะเป็นแบบใสๆแล้วก็จะเป็นสว่างๆเลยนะครับ นะครับการพิจารณาเบื้องต้นอีกหนึ่งจุดนะครับ การลงยาสียาอันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมาก ถ้าเราดูยาเป็นนะครับดูยาเป็นแล้วก็ดูสียาเป็นนะครับ เรา ดูได้เกือบทุกรุ่นนะครับของหลวงพ่อรวย นะครับที่ลงยา ดูได้เกือบทุกรุ่นเลยเพราะว่าของเก๊เนี่ยคือการลงยาเนี่ยไม่เหมือนเลยครับไม่เหมือนเลย นี่ครับ ละเอียดมากครับละเอียดมากงานละเอียดมากนะครับ เห็นไหมครับ แล้วอีกหนึ่งจุดนะครับอีกหนึ่งจุดที่เราดูกันนะครับก็คือจะเป็น ฟอนต์ เป็นฟอนต์นะครับเนี่ยครับเป็นโค้ดจะเป็นโค้ด ตรงนี้เลยจะเป็นโค้ดตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไม่ค่อยชัด โอเคเนี่ยครับก็จะเป็นโค้ด นี่ครับจะเป็นโค้ดตรงนี้เลยนะครับก็คือจะตอกโค้ดไว้นะครับ95นะครับ95โค้ดตรงนี้คือมีแค่ฟอนต์เดียวนะครับ ตรงนี้มีแค่ฟอนต์เดียวเราก็จำฟอนต์ให้แม่นๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นของเก๊นะครับของเก๊เนี่ยฟอนต์จะไม่ใช่นะครับจะไม่ใช่ตัวนี้ ที่ตอกมาจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แล้วโค้ดเนี่ยก็คือจะตอกชัดเจนนะครับ95มีแค่ฟอนต์เดียว นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ ชัดๆลองดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีแค่ฟอนต์เดียวครับแล้วก็จำฟอนต์ไว้เพราะว่าโค้ดเป็นโค้ดตอกนะครับเป็นโค้ดตอก นี่ครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือจะเป็นตัวเลขนี่ครับ แบบนี่ครับตัวเลข จะเป็นตรงนี้เลย ฟอนต์ตัวเลขนะครับ ของเก๊เนี่ยคือไม่เหมือนเลยนะครับฟอนต์ตัวเลข ฟอนต์ตัวเลขทำได้มาไม่ดีนะครับของเก๊ก็คือถ้าเกิดเราจำฟอนต์เลขได้จำฟอนต์โค้ดได้ก็คือโอเคเลยครับคือจบครับ เดี๋ยวจะให้พี่เพื่อนพี่ๆได้ดูนะครับก็คือจะเป็นฟอนต์ตัวเลขนี้เลย นี่ครับแล้วอีกหนึ่งจุดเลยครับจุดนี้เนี่ยคือสำคัญเลยนะครับ สำคัญเลยนะครับถือว่าเป็นจุดจ่ายตังเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าของเก๊เนี่ยคือไม่เหมือนเลยนะครับ จะเป็นโค้ดนะครับโค้ดดาวตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับโค้ดดาวจะอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมครับแต่ผม ไม่ค่อยชัดเลยครับ โอเค ชัดไหมครับไม่ค่อยชัดเลย เนี่ยครับ จะเป็นโค้ดดาวอยู่ตรงนี้เลยนะครับโค้ดดาว แต่ว่าข้างในโค้ดดาวนะครับข้างในโค้ดดาวเนี่ยคือจะ ตอกเป็นเลข59นะครับ เนี่ยครับในโค้ดดาวจะอยู่ข้างใน โค้ดดาวตรงนี้นะครับ ผมก็พยายามจะ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมโชว์รูปให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะโค้ดเล็กมากครับโค้ดเล็กมากถ้าเกิดว่า เป็นของเก๊นะครับถ้าของเก๊เนี่ย โค้ดดาวนะครับข้างในเนี่ย จะไม่มีตอก59นะครับข้างในเนี่ยข้างในจะเป็นเหมือนคล้ายๆ โค้ดอุ คล้ายๆโค้ดอุนะครับ ข้างในจะเป็นโค้ดอุบางทีก็ไม่ติดเลยก็มีนะครับไม่ติดเลยคือเป็นรูปดาวเฉยข้างในไม่ได้ตอกอะไรนะครับ พิจารณาได้เลยนะครับโค้ดตัวนี้ ข้างในเนี่ยคือจะเป็นฟอนต์59นะครับข้างในจะเป็นฟอนต์59ครับแล้วก็เราก็ดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นของเก๊มาเนี่ยของเก๊เนี่ยตรงข้างในเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆโค้ดอุครับหรือไม่อาจจะไม่มีเลยไม่มีอะไรตอกเลยคือตอกแค่เป็นรูปดาวเดียวนะครับ ตอกแค่เป็นรูปดาวเดียวแล้วก็ รอยตะไบเนี่ยครับรอยตะไบนะครับ ตรงเนี้ยก็คือรอยตะไบเนี่ย เขาจะตะไบมาแบบลึกมากเลยครับตะไบมาแบบลึกมากเลยใช่ลึกมากเลยครับก็คือมองตาเปล่าเนี่ยเห็นเลย ถามว่าของแท้มีไหมของแท้ก็มีครับของแท้มีแต่ว่า ของแท้เนี่ยคืองานจะละเอียดกว่านะครับมีรอยตะไบเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้มีเยอะ จะไม่ได้มีเยอะเหมือนของเก๊นะครับ ถ้าของเก๊เนี่ยคือจะเป็นรอยตะไบแบบโอ้โห เต็มมากครับลึกมากเลยเยอะมาก นะครับ ก็ พิจารณาได้เบื้องต้นนะครับถ้าไม่มีสายก็พิจารณากันเบื้องต้นก็คือจะมีสียานะครับก็คือจะมีสียานะครับ การลงยาของเลส แล้วก็จะเป็น รายละเอียดนะครับรายละเอียดของการลงยานะครับ ตัวอักษรหน้าหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับหน้าหลวงพ่อ แล้วก็ฟอนต์นะครับฟอนต์ตัวนี้ก็คือเราก็จำให้แม่นๆได้เลยนะครับฟอนต์ตัวนี้จำให้แม่นๆเลยนะครับฟอนต์59ตรงนี้ เพราะว่าฟอนต์เนี่ยคือมีแค่ฟอนต์เดียวนะครับฟอนต์59มีแค่ฟอนต์เดียว นะครับ แล้วก็จะ มีตัวเลขนะครับเนี่ยครับฟอนต์ตัวเลขตรงนี้เลยฟอนต์ตัวเลขก็คือเราก็จำให้แม่นๆนะครับ ถ้าเราจำฟอนต์ตัวเลขได้จำโค้ดได้นะครับก็ ตรงนี้ก็คือ น่าจะไม่มีปัญหานะครับน่าจะไม่มีปัญหากับมือใหม่นะครับ น่าจะไม่มีปัญหากับมือใหม่นะครับถ้าเกิดจำฟอนต์ได้ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ที่ว่าเป็นจุดจ่ายตังเลยก็ว่าได้ก็คือจะเป็นตรงดาวนะครับรูปดาวโค้ดดาวนะครับ โค้ดดาวตรงเนี้ย ข้างในอย่างที่ผมบอกครับก็คือจะเป็น59นะครับจะเป็นฟอนต์59ตัวเล็กเลย นะครับจะเป็นฟอนต์59ตัวเล็กเลยอยู่ข้างในโค้ดดาวนะครับ นี่ครับ ก็ ตอนนี้นะครับตอนนี้เลท59นะครับ59ไตรมาสของหลวงพ่อรวยนะครับ ถ้าราคากลางๆเลย ช่วงนี้ราคากลางๆเลยก็2 บาท2 บาทเนี่ยผมเห็น บางกระทู้นะครับบางกระทู้หรือว่ากระทู้ที่จบประมูลเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะอยู่หมื่นกลางนะครับหมื่นกลางขึ้นไปนะครับขึ้นอยู่กับความสวยด้วยก็คือจะอยู่ประมาณหมื่นกลางขึ้นไปนะครับ ก็อย่างของผมถ้าอย่างของผมเนี่ย ที่ผมได้มาเลยนะครับก็คือผมได้มาอยู่ที่ราวๆประมาณ 7,500 7,500 แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆอย่าเพิ่งบอกนะครับว่าเอ้ยทำไมผมได้มาถูกจังไอ้นี้ก็คือ เขาแบ่งมานะครับก็คือ เขาแบ่งมาให้ใช้ครับแบ่งมาให้ใช้แบ่งมาให้ดู นะครับ ว่าของแท้เนี่ยคือเขาดูกันตรงไหนนะครับของแท้ดูตรงไหน ไม่มีสายถ้าเกิดไม่มีสายเราสังเกตยังไงนะครับ แล้วก็โค้ดนะครับโค้ดเป็นยังไงแล้วก็ฟอนต์ด้านหลังเป็นยังไงนะครับของแท้ ของเก๊ต่างกันตรงไหนนะครับ ก็คือเขาแบ่งมาให้ดูเฉยๆนะครับก็เขาแบ่งมาอยู่ราวๆประมาณ 6,500 7,000 ประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าราคากลางๆเลยที่เล่นกันอยู่นะครับอยู่มันตีไปสัก 15,000 นะครับ 15,000 แต่ว่าถ้า สวยๆหนึ่งสวยๆหน่อยก็อาจ จะอีกราคาหนึ่งนะครับอย่างป้ายแดงเลยเงี้ยครับป้ายแดงก็จะอาจจะอีกราคาหนึ่ง อย่างของผมก็สภาพประมาณราวๆ 85-90% ได้ครับ จมูก แตะนิดเดียวนะครับ จมูกแตะนิดเดียว นะครับ ก็จัดอยู่ประมาณน้องๆป้ายแดงนะครับ ก็จะอยู่กันราคาประมาณนี้ประมาณหมื่นกลาง นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ตรงนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ก็คือสงสัยว่า ตรงไหนดูจุดไหนได้อีกบ้างไหมนะครับ ก็คือหรือว่าตำหนิที่ดูเนี่ยคือดูตรงจุดไหนมั่งนะครับ ถ้าไม่มั่นใจไม่ชัวร์ก็ สอบถามกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ใต้คลิปเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ ส่งรูปนะครับ ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็ สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่า เราดูจุดไหนได้มั่ง หรือว่าของท่านแท้ไม่แท้ตรงไหนนะครับ ผมมีคำตอบให้นะครับผม ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจบคลิปไว้ในแค่นี้นะครับผม ขอกราบสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ